You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อดีตของปัจจุบันค่ะ พอดแคสต์ของพื้นที่ให้เล่าแล้วก็ a day ค่ะ ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
ค่ะเตยมนต์ศรีชานะคะ
ค่ะ ก็วันนี้เรากลับมาพร้อมกับข้าวของสนุกๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะหยิบของของคนคนหนึ่งที่เรียกว่าเราพูดถึงเขาบ่อยละกัน แต่ว่า
อืม
ของชิ้นนี้ยังไม่เคยพูดถึงมาก่อนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาหยิบของที่เกี่ยวข้องกับคุณจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟแห่งออสเตรียค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกครั้งที่เรื่องราวของเขาเนี่ยถูกหยิบมานำเสนอไม่ว่าจะแบบในซีรีส์ภาพยนตร์หรือว่าแบบต่างๆนะคะ มันจะมีของชิ้นหนึ่งหรือสัญลักษณ์สิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วมันโผล่อยู่ตลอดเลย แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่
ไม่ได้สังเกตใช่มันเล็กๆกันเนาะ
ได้สังเกตละกัน มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ในชุดหรือว่าเครื่องแต่งกายของพระองค์เนี่ยมันจะมีแกะเหี่ยวๆ <laughs> ที่ถูกเกี่ยวประดับห้อยลงมาจากคอเสื้อนะ ซึ่งใครที่มีโอกาสได้รับชมซีรีส์ล่าสุดของ Netflix เรื่อง The Empress เนี่ยแม้จะขัดใจเรื่องเครื่องแต่งกายตัวละครอื่นที่มันแบบว่าไม่ได้ตรงกับยุคสมัย หรือว่าแบบมีความผิดเพี้ยนอะไรบางอย่างในรายละเอียดในนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในชุดของจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟเนี่ยจะมีจุดหนึ่งนะคะที่ทำออกมาได้ตรงปกมากๆเลยก็คือการที่ติดประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขนแกะทองคำนะคะ ซึ่งเป็นเกียรติยศสำคัญ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นของที่ใช้จริงตามประวัติศาสตร์เลยนะ
ใช่อ่ะบางคนอาจจะแบบคือเอาจริงตอนแรกเราเห็นเนี้ยเราก็สงสัยเว้ยว่าแบบทำไมมาถึงแขวนแกะแล้วแบบคือมันเออ
แกะเหี่ยวๆด้วยนะ
คือหน้าตามันไม่ค่อยแบบ มันดูไม่น่าจะแบบเกี่ยวกับอะไรที่เป็นแบบความกล้าหาญหรือเกียรติยศอะไรเท่าไหร่คือถ้าถามเรานะคือแบบเครื่องราชของอังกฤษหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นทรงที่แบบสวยกว่านี้อันนี้มันเป็นแกะเหี่ยวแบบเหี่ยวจริงต้องลองดูรูปอันเนี้ยอ่ะ
แกะเหี่ยว
ก็ต้องบอกว่าไอ้ขนแกะเหี่ยวๆอันเนี้ยมันเป็นขนแกะทองคำนะคะซึ่งขนแกะทองคำแบบเนี้ยมันเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องราชที่แบบเป็นเกียรติที่สุดของราชวงศ์ฮับสบูร์กของออสเตรียเลยนั่นแหละ
สูงสุด
สูงสุดชั้นสูงสุดก็คือจักรพรรดิห้อยนั่นแหละคือสูงสุดจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นเครื่องราชด้านอะไรใช่ป่ะคือเป็นเรื่องของความกล้าหาญค่ะแล้วก็แบบไปถือว่าเป็นอันนึงที่เก่าแล้วก็ทรงคุณค่ามากในโลกนะคือในยุคนี้มันจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเก่าอะไรขนาดนั้นเท่าวันนี้อ่ะซึ่งเขาถามว่าแบบทำไมมันต้องเป็นรูปขนแกะทองคำใช่ปะอันเนี้ยต้องย้อนกลับไปไกลมาคือในปี 1430 ค่ะก็คนที่คิดขนแกะทองคำขึ้นมาเนี่ยคือชื่อว่าฟิลิปดยุคแห่งเบอร์กันดีนะคะฉายาคือฟิลิปเดอะกูดถ้าใครรู้จักนะคะก็ฟิลิปดยุคแห่งเบอร์กันดีเนี่ยตั้งไอ้เครื่องราชอันเนี้ยขึ้นมานะคะเพื่อแบบเป็นการเฉลิมฉลองค่ะเพราะว่าท่านแบบสมรสกับเจ้าหญิงคนหนึ่งนะคะจากโปรตุเกสก็เลยแบบมีการตั้งสิ่งนี้ขึ้นมานะคะตอนที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเบอร์กันดีเนี่ยไม่ได้เป็น kingdom เนาะคือเป็นแค่ duchy แห่งเบอร์กันดีคือศักดิ์มันน้อยกว่าแต่ว่ารวยมากคือร่ำรวยมั่งคั่งเป็นศูนย์กลางการค้าศิลปะต่างๆพรมถักสวยงามแฟชั่นแบบเลอค่ามากคราวนี้ก็เกิดความคิดที่ว่าแบบ เออดยุคก็บอกว่าเออก็กูรวยขนาดนี้แบบทำไมเป็นแค่แบบดยุคทำไมถึงไม่เป็น king
เอานั่นสิ
ก็คือมองว่าเอ๊ะในอนาคตฉันเนี่ยอยากจะแบบ elevate ตัวเองเว้ย
เราอยากเป็นอะไรก็ได้นี่เพราะว่าเรารวยเออ
เพื่อจะเป็นราชอาณาจักรอะไรอย่างเงี้ยเออคราวนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการเลือกแบบใช้รูปขนแกะทองคำเพื่อแบบสื่อถึงตำนานเจสันอันเนี้ยอาจจะมีใครเคยได้ยินเนาะเจสันกับขนแกะทองคำนะคะเป็นวีรบุรุษในตำนานกรีกโบราณค่ะคือเล่าเรื่องย่ออ่ะคือเรื่องของเจสันมันคือการไปตามทำภารกิจเพื่อจะเอาขนแกะทองคำกลับมา
เคยได้ยินหรือเปล่าอืม เพื่อพิสูจน์ตัว
เออพิสูจน์ตัวเองใช่เพื่อให้เขาแบบได้เป็นกษัตริย์เออเนื่องจากว่าแบบตามตำนานเนี่ยคือบิดาของเจสันเนี่ยเป็น
อืม
king ใช่ป่ะแต่ว่าช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนเจสันไม่อยู่ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็คือน้องชายของพ่อคือเป็นอาใช่ไหมมาทำรัฐประหารคือแย่งบัลลังก์ไปพอเจสันกลับมาเนี่ยก็พบว่าอ้าวโดนแย่งไปแล้วอย่างงี้ทำยังไงดีก็แบบมีตำนานว่าเออต้องแบบออกไปล่าแบบเอาขนแกะทองคำกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าผู้ควรจะเป็นกษัตริย์อะไรเงี้ยอ่ะคราวเนี้ยพอมันเป็น controversial แบบเนี้ยว่ามันเป็นเครื่องราชที่พูดถึงคนที่อยากจะเป็นกษัตริย์อะคราวเนี้ยกษัตริย์ฝรั่งเศสซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
เกิดเรื่องขึ้นมา
ก็เกิดแบบเอะอ่อขึ้นมาแบบไม่พอใจว่าทำไมยุคอยากจะแข่งอำนาจกับกูหรออะไรเงี้ยทำไมถึงแบบมีการตั้งสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็อ้างว่าแบบนี่มันเป็นเรื่องนอกศาสนานะเป็นคริสต์หรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยทำไมถึงเอาตำนานศาสนามา
อืมเริ่มมีความใช้ศาสนาเข้ามานะคะ
อะไรเงี้ยขึ้นมาแต่ว่ายุคแห่งเบอร์กันดีก็ตอบไปว่าเอ้ยอย่าคิดมากไม่เกี่ยวเลยที่เอาขนแกะทองคำไม่เกี่ยวกับเจสันนะมันพูดถึงว่าเราอะค้าแกะเยอะขนแกะทำเงินให้เราเยอะเราก็เลือกขนแกะทองคำเพื่อบอกว่าเราอะมั่งคั่งจากแกะไม่เกี่ยวอะไรเลยอย่าโยงอืม
อืมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าแท้ๆแต่ว่า
ไม่รู้นะคะ
ไม่มี
เออ
ใครตอบได้เนาะเออก็ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าความฝันของดยุคแห่งเบอร์กันดีเนี่ยก็ไม่ได้กลายเป็นจริงเนาะ
ไม่มี Kingdom of Burgundy เกิดขึ้นนะคะอืม
อืมไม่มีนะคะก็คือดัชชี่แห่งเบอร์กันดีเนี่ยขาดทายาทชายในการสืบทอดนะคะทำให้เหลือหลานสาวเพียงแค่คนเดียวก็คือพระนางแมรี่แห่งเบอร์กันดีหรือฉายาแมรี่ผู้ร่ำรวยนั่นเองเออก็อย่างที่เขาบอกว่าเขารวย
ก็รวยจริงตอนนั้นคือเนื้อหอม ใครๆก็อยากมาจีบ
ใช่
อืม
ซึ่งพระนางแมรี่อะค่ะเขาสมรสกับอาร์ชดยุคแม็กซิมิเลียนแห่งออสเตรียนะคะ คือรวมดินแดนของพระองค์เนี่ยเข้ากับราชวงศ์ฮับบรูกเพื่อต่อต้านอิทธิพลทางฝรั่งเศส แต่ว่าพอเมื่อมีการรวมสองดินแดนเข้าด้วยกันเนี่ย คือไอเกียรติยศแกะทองคำเนี่ยมันไม่ได้หายไปเนาะ มันก็ยังถูกสืบทอดต่อมาอยู่นะคะ โดยทายาทของพระนางแมรี่กับอาร์ชดยุคแม็กซิเลียนเนี่ยเป็นหลักในการสืบทอดสิ่งนี้
ก็ ใช่
ใช่ ซึ่งราชวงศ์ฮับบรูกเนี่ยทำการสมรสให้กับหลายคนเลยที่ให้ผลทางการเมืองหลายครั้งมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าแบบการแต่งงานเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ ในการสืบทอดหรือในการขยายอำนาจใช่ต่างๆนะคะ
อืมควบรวมดินแดนต่างๆอะไรเงี้ยเนาะเออ
ซึ่งต่อมาเนี่ยราชวงศ์นี้ก็ได้ปกครองทางออสเตรียแล้วก็สเปนเนี่ยทำให้ไอเกียรติยศขนแกะทองคำที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฟากด้วยเป็นสองสายขึ้นมานะคะ
สองฝ่ายใช่
กษัตริย์แห่งสเปนและจักรพรรดิแห่งออสเตรียเนี่ยล้วนสามารถมอบเกียรติยศอันนี้ให้ใครก็ได้ตามที่เห็นสมควรเนาะแต่ว่าเนื่องจากที่ศักดิ์ของเครื่องราชเนี่ยมันมีความสำคัญเก่าแก่ คืออย่างที่เตยบอกว่ามันมีความหมายที่บ่งบอกถึงความกล้าหาญแล้วก็อำนาจในการปกครองในตัวนะคะ เพราะฉะนั้น การมอบอะไรสิ่งนี้ให้ใครเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยนัยยะทางการเมืองหรือว่าการมอบอำนาจทางการเมืองให้คนคนนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม บางอย่าง ใช่ใช่ก็ถ้าเกิดแบบมีการมอบแบบเครื่องราชให้กับทายาทรัชทายาทอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับเป็นการบอกไกลๆว่าเออคนนี้แหละคือชี้เป้าว่าแบบจะได้ขึ้นแทนอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่เราพูดไปเนาะเขาก็แบบห้อยแกะใช่ไหมก็เคยแบบมอบอันเนี้ยให้ลูกชายคนเดียวก็คือรูดอฟเนาะรูดอฟเป็นลูกคนเดียวของจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟคือให้ตั้งแต่เกิดเลยแหละตอนที่เกิดมาก็แต่งตั้งให้เป็นแบบอัศวินแห่งเครื่องราชขนแกะทองคำเพื่อแบบเหมือนจริงๆจะมองว่าเป็นการกดดันก็ได้นะว่าแบบเนี่ยเขาคาดหวังมากกับลูกชายคนนี้นะอะไรเงี้ยเออ
อืม จะได้ขึ้น อืม ใช่แต่ก็ คือวงไว้อะว่าแบบคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แบบเหมือนแบบ ดอกจันเอาปากกาวงไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการมอบแบบให้ประมุขต่างชาติใช่ไหมคือมอบแบบอาจจะเป็นเรื่องของสัมพันธไมตรีเป็นการแบบสานสัมพันธ์ก็มีการมอบให้เหมือนกันนะอย่างเช่นแบบทางสายของสเปนนะคะจะมีควีนอิซาเบลที่2เนาะเคยมอบแบบเครื่องราชอันเนี้ยจริงๆอยากจะให้วิกตอเรียคือควีนวิกตอเรียของอังกฤษใช่ป่ะแต่เนื่องจากว่าเครื่องราชมันมีข้อจำกัดว่า
อืม ให้ผู้ชายเท่านั้น
ให้เฉพาะผู้ชายนี่ก็แบบเหยียดนิดนึงแต่ก็สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นก็เลยต้อง
สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะอืม
ไม่ได้อันนี้คือแบบ PC ลงแล้วนะก็ต้องมอบให้ผู้ชายก็เลยให้เป็นเจ้าชายอัลเบิร์ตแทนเป็นพระสวามีของควีนวิกตอเรียนะคะแต่ว่าไอการมอบให้ประมุขต่างชาติเนี่ยบางทีมันก็แบบมีกิมมิคสวยๆนิดนึงเพราะว่าแบบคือองค์ประกอบมันเป็นแกะมันเป็นแบบมีไฟอะไรเงี้ยเหมือนเดิมแต่ว่าเนื่องจากว่าเอ้ยจะให้เจ้าชายอัลเบิร์ตใช่ไหมก็รู้ว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตชอบโอปอคือเป็นแบบเหมือนกับหินที่ท่านชอบท่านโปรดเงี้ยก็เลยมีการแบบ
หินสีขาวๆอืม
ใส่โอปอเข้าไปเออเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแบบอันนี้ยังมีอยู่ในที่อังกฤษนะคะยังเก็บไว้อยู่ของจริงเลยเงี้ยก็ประดับออกไปเพื่อให้แบบเหมือนอ่ะก็แบบเหมือนฉันรู้ว่าเธอชอบฉันก็แบบทำมาให้อะไรเงี้ย
ทำเหมือน customize บางอย่างให้มันแบบเออไม่เหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะใช่
ซึ่งมันจะแบบไม่เหมือนชิ้นอื่นนะถ้าเราไปดูแบบเครื่องราชของประเทศอื่นที่มันทรงเนี่ยมันจะไม่ได้มีโอปอลแบบนี้ค่ะต้องถามว่าเกี่ยวกับในปัจจุบันใช่ไหมเราก็รู้ว่าออสเตรียไม่มีราชวงศ์แล้วปัจจุบันเนี่ยไม่มีราชวงศ์แบบปกครองแล้วแต่ว่าอย่างฝั่งสเปนเนี่ยยังมีราชวงศ์อยู่นะคะยังมีราชวงศ์สเปนอยู่ก็ถามว่าอะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยยังมีการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขนแกะทองคำอยู่ที่สเปนนั่นแหละคนที่ให้ก็คือเป็นกษัตริย์ปัจจุบันก็คือคิงฟิลิปที่6ฟิลิปเป้ที่6แห่งสเปนใช่ไหมคะล่าสุดเนี่ยในปี
อืม
2018 นะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ 2018 เนี่ยก็คือคิงฟิลิปเคยมอบเครื่องราชขนแกะทองคำให้พระธิดาองค์โตนะคะก็คือเจ้าหญิงเลโอนอร์เจ้าหญิงเลโอนอร์เนี่ยครองตำแหน่งคือเจ้าหญิงแอสตูรีซึ่งเป็นตำแหน่งรัชทายาทอยู่แล้วคือเจ้าหญิงแอสตูรีมันคล้ายๆเจ้าชายแห่งเวลส์ของอังกฤษอะไรเงี้ยคือการให้ไปก็เป็นการ
อืม
mark ว่าแบบ
สัญลักษณ์เนาะ
ต่อไปลูกสาวคนนี้จะขึ้นเป็น queen ของสเปนเนาะแต่ว่าอ่ะพูดถึงฝั่งออสเตรียใช่ปะราชวงศ์ไม่มีแล้วแต่ว่าเครื่องราชมันก็ยังมีอยู่นะเพราะเนื่องจากว่ามันให้กันในเชิงที่ว่ามันแบบเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือเขายังให้อยู่ค่ะซึ่งคนที่จะให้ก็คือคนที่เป็นประมุขของราชวงศ์ฮับสบูร์กสายของออสเตรียนะคะปัจจุบันชื่อว่าคาร์ล
เสน่หาก็ได้ อืม
ฟอนฮับสบูร์กเนาะไม่ได้มียศเป็นเจ้าชายไม่ได้มียศเป็นอะไรแล้วก็เป็นคนปกตินี่แหละนามสกุลฮับสบูร์กเฉยๆ
แต่มันก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทางการออสเตรียให้การยอมรับนะ
ใช่ก็สามารถให้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับแบบไม่ได้เป็นการเมืองอะไรอย่างนั้นแล้วเออใช
เออใช่ คือไม่ได้มีอำนาจใดๆแต่ว่าก็ให้ได้แล้วก็ได้การรับการยอมรับว่ามันเป็นของสิ่งหนึ่งที่มันแบบเออมีความหมายทางแบบ
่ วัฒนธรรมประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
วัฒนธรรมประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะก็อ่ะกลับมาที่ตัวสัญลักษณ์นิดนึง
ค่ะ ตัวแกะเนาะ
คือตัวแกะเหี่ยวของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับสัญลักษณ์แกะถูกห้อยอยู่กับริบบิ้นนะคะคนทั่วไปแบบเราเห็นแล้วอาจจะไม่นึกถึงราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่เนาะแต่ว่าดันไปคุ้นตากับโลโก้แบรนด์หนึ่งนะคะคือ Brooks Brothers นั่นเองเป็นห้องเสื้อสูทชื่อดังของสัญชาติอเมริกัน
อืม อืมของอเมริกาค่ะ
ซึ่งคือเหมือนกับว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนที่สี่พี่น้องตระกูลบรูคเนี่ยก่อตั้งแบรนด์ของตัวเองนะคะเมื่อราวแบบ200กว่าปีก่อนนั่นแหละ
นานมาก
คือแบบ
อืม
จริงเหมือนจะนานแต่ก็แบบไม่เป็นนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า200กว่าปีมาแล้วนะคะ
แต่ก็นานอยู่นะ เออ
คือเขาเนี่ยอยากจะแบบ branding ของตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นแบบห้องเสื้อพรีเมียมฉันแบบใช้ของดีนำเข้าจากยุโรปนะมีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีการเอาเหมือนกับสัญลักษณ์ขนแกะที่ถูกแขวนไว้กับโบนะมาใช้เนาะแต่ว่ามันจะมีความต่างจากแบบประวัติศาสตร์นิดนึงคือแกะเขาว่าเป็นแกะพอง
อืม อืม เออไม่ใช่แกะเหี่ยว
ใช่ไม่ได้แกะเหี่ยว
แกะน่ารักกว่า
อาจจะโดนฟ้องได้คือเป็นแกะพองที่โดนห้อยลงมาเฉยๆคือแกะมันก็จะน่ารักกว่าแหละเพราะว่าแบบของจริงเนี่ยมันแกะเหี่ยวจริง
เออ มันเป็นขนน่ะเอออันนี้มันคือแกะเหมือนเป็นแกะทั้งตัวเออลองไปดูมันจะน่ารักกว่า
ใช่ ซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะมันเป็นที่คุ้นตาเพราะว่าในสมัยก่อนเบอร์กันดีเนี่ยเป็นแคว้นที่ส่งออกขนสัตว์คุณภาพดีนะคะคือพ่อค้าขนสัตว์ในยุโรปเนี่ยพอต้องการจะบอกว่าเฮ้ยขนสัตว์ของฉันเนี่ยมันมาจากแคว้นเนี้ยมันก็จะมีการวาดภาพแกะผูกโบเพื่อโฆษณากับลูกค้าว่าแบบฉันแบบฉัน
นำเข้าพรีเมียม
นำเข้ามาจากแหล่งที่มาที่มันแบบ
เออ
perfect จริงๆนะอะไรเงี้ยคือนอกจากเนี้ยอัศวินที่ได้รับเกียรติยศขนแกะทองคำจากเบอร์กันดีเนี่ยเขามักจะแต่งตัวหรูหรานะคะเป็นความตั้งใจของดยุคแห่งเบอร์กันดีในสมัยนั้นเลยที่จะยั่วโมโหฝรั่งเศสเลยทำตัวหรูหราแบบนั้นขึ้นมา
ก็รวยไงก็จะใส่เยอะๆนั่นแหละเออ
ก็คืออวดรวยนั่นแหละ พูด ง่ายๆคือแบบคือ อัศวินที่ได้รับเกียรติยศมักจะอวดรวย
เอ๊ะ
ย่อประโยคมาแต่แค่นี้ดูผิดๆยังไงไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่าไอ้สัญลักษณ์ที่ว่าเนี่ยมันมีการแบบบ่งบอกถึงความแบบเก่าแก่มีสไตล์แล้วก็คุณภาพพรีเมียมกว่าคนทั่วไปเนาะมันก็เลยเหมือนถูกใช้มาในแบบห้องเสื้อในสมัยนั้นแล้วก็แบบเห็นกันมาจนถึงแบบคุ้นเคยมาจนถึงในปัจจุบัน
อืม
นะคะ
อ่า ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของขนแกะเหี่ยวทองคำถ้าเกิดว่าแบบไปเจอที่ไหนก็จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าแบบทำไมเขาถึงเอาแกะแบบเหี่ยวๆมาห้อยที่เสื้อใช่
เออ เฮ้ยแต่ก่อนเราสงสัยจริงๆนะของ Brooks Brothers ว่าทำไมต้องเป็นแกะเว้ยแล้วคือเราก็แบบทำไมเป็นตัวอื่นไม่ได้แล้วมันทำไมก็คือเสื้อมันก็ไม่ใช่ขนแกะไงก็มีความแบบเออเอะออกว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้อย่างเงี้ยอืม
ซึ่งถ้าเกิดไปเห็นเครื่องราชที่แบบเป็นแกะเหี่ยวคิดว่าก็น่าสงสัยมากกว่านี้ว่าทำไมถึงเลือก
ตัวนี้
สิ่งนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหตุผลที่เขาอธิบายเอาไว้ตอนที่เขาอธิบายให้แบบคิงฟังว่าแบบว่าคิดมากไปขนแกะหมายถึงการค้าของเบอร์กันดีที่ได้รับการยอมรับมันก็
<laughs> มันเป็นแกะ
make sense อยู่นะ
อืม
มันก็ค่อนข้างจะเป็นเหตุผลที่มันตอบได้ค่อนข้าง make sense อยู่ว่าทำไมเขาถึงเลือกเครื่องราชที่เป็นแบบขนแกะ
รูปแกะ
เพราะว่าเหมือนกับเศรษฐกิจมันต้องคงสร้างมาจากแบบตัวขนแกะนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
ก็เอาเป็นว่าเราพิสูจน์เรื่องนั้นไม่ได้เนาะก็เชื่อตามที่อยากจะเชื่อ
ค่ะ
ก็ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วกับเรื่องขนแกะทองคำของเรานะคะก็มาติดตามกันในตอนหน้าว่าเราจะหยิบสิ่งของอะไรมาเล่าให้กันฟังอีกบ้างยังไงก็ฝากสนับสนุนตอนหน้าด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ